เป็นคานิยมจมอยู่ในอบายมุข แต่ก็มาพักกันว่าวันมาบำเพ็ญกุศลศพ มันเอากุศลก็มาเกี่ยวของมันบ่ถือ กุศลแปลว่าฉลาด เฮ็ดไปตามอำนาจของความโง่ความบ่ฉลาด มันบ่แม่นกุศล เว้าไปใน สิ่งที่บ่เป็นประโยชน์ เป็นโทษ แก่ตนเองและผู้อื่นนั่นคืออกุศล หมอบ่ได้พิจารณาให้ทองแท้บ่ได้ฟังความของพระพุทธเจ้า บ่ได้เอาหลักการของพระพุทธเจ้ามาเป็นบรรทัดฐาน เป็นแต่ว่าพุทธพุทธอยู่ซื่อๆ เป็นพุทธประเพณีเป็นพุทธในทะเบียนบ้าน อาตมาสังเวชหลวงพ่อเจ้าคุณกินรีธรรมเกต หมอนี่ โอ้ยเราอ่อนซ้อนว่าหมอเป็นพุทธ มาตั้งแต่กำเนิด เกิดมาก็ได้กินนมพุทธโอ้ยพุทธที่บ้านพุทธประเพณี พุทธทะเบียนบ้าน เราเปรียบเทียบกับบ้านเราเหมือนบ่มีคำว่าพุทธอยู่ในหันในหัวจิตในหัวใจตรงแต่พ่อแต่แม่ปู่ตายายายบ่เคยมี มาเห็นหมู่เฮาว่าเป็นพุทธมาแต่โดยกำเนิด แต่เกิดขึ้นแต่ท้องแม่เป็นพุทธแล้ว พ่อออกมามากินนมแม่ก็เป็นพุทธแม่เป็นพุทธ หมอคืออาตมาจะอายตาม พุทธ มันเป็นคือคนบอกอีหลีโอ้ยแม่มันดี ลูกกับพุทธแม่กับพุทธพ่อกับพุทธ ลูกเต่าเราเห็นเป็นพุทธเบิดจังแม่มันสบาย บ่มีแนวมันที่เสื่อม มีแต่ทางมันที่เจริญ การเฮ็ดหยังก็ตามบอกหยังก็ตามคิดหยังก็ตามเป็นไปโดยพุทธนี่โอ้ยจังแม่นสบาย มันบ่เป็น น้อยที่สุดที่มันเป็น เพราะนั้นหมอของคิดเบิ่งแน่ ก่อนสิเฮ็ดหยังก่อนสิเว้าหยังก่อนสิคิดหยัง ให้สำรวจตรวจสอบเบิ่งมันแม่นบ่พุทธอันนี้ มันแม่นพุทธอีหลีบ่ หนาเอาข้อวัดปฏิบัติ นวโกวาทที่อาตมาแจกเอาไปเทียบเบิ่งก็ได้ การเฮ็ดตามนั้น ละเว้นตามที่เพิ่นบอกอยู่ในหัน แม่นหมดแหละพูดอยู่ในหัน จังหวะอาตมาบ่แจกเล่มอื่น หนังสือธรรมะธรรมโมหยังประวัติครูบาอาจารย์ เล่มทออย่างนี้ราคาจักเท่าใดอาตมาบ่แจกแจกแล้วเป็นขยะ บ่มีผู้ใดจับมาอ่านเบิ่งจักโต ที่อยู่วัดก็ต้องล้นตู้ เสียไปบริจาคใส่ก็ยังมีผู้ได้รับอยู่ แต่หนังสือนวโกวาทนี่คือใจความโดยย่อ ข้อมูล ที่ควร พุทธบริษัทเบื้องต้นเอิ้นว่าพุทธมามกชนผู้ที่เข้าถึง ศาสนาเบื้องต้น นวะ แปลว่าผู้ใหม่ใหม่ในศาสนาโกวาทแปลว่าโอวาทของพระพุทธเจ้า ควรแก่ผู้ใหม่ เป็นโอวาทควรแก่ผู้ใหม่ที่ต้องศึกษาเป็นเบื้องต้นเป็นพื้นฐานที่จะเข้าถึง มรรคถึงผล ถึงสวรรค์นิพพานในศาสนาของพระพุทธเจ้า แต่บ่ได้บ่ได้มาสร้าง บ่ได้เอามาเบิ่งบ่ได้เอามาท่อง เป็นหน้าว่าเป็นหน้าที่ของพระผู้บวชแล้วต้องเรียนทำทีทำโทษทำเอก เพื่อจะมาสอนโยมแต่โยมบ่ได้เข้าใจว่าอันนั้นคือหน้าที่เขา ถ้าไปลงทะเบียนลงไปว่า เป็น พุทธในทะเบียนเป็นหน้าที่ของโดยตรงที่ต้องศึกษาเรื่องนั้นให้เข้าใจเพื่อที่ต้องปฏิบัติไปมันถูกต้อง เป็นศีลเป็นธรรมเป็นพุทธที่ดี อันนั้นบ่เข้าใจตัวนี้ มันก็ทะเลถลายไปเนี่ยคือ กระแสสร้างขึ้นมาไหลไปตามกระแส หัวบ่มีหลักยืนบ่มีหลักยึด เป็นหลักปากเล่น เป็นศรัทธามุน ล่มมากไหลปิวไปทางนั้น เพราะตั้งมาเป็นตัวของตัวเอง เป็นที่พึ่งของตัวเองมาได้มันมอง ให้ตั้งใจโดยเฉพาะเจ้าภาพจะต้องยึดหลักของพุทธศาสนา ให้มั่นใจมั่นคงผู้ใดว่าจังได้ก็ตามประเภทนี้มาว่าเขาคานิยมนี่มาว่าบ่ต้องไปไหลไปตาม บ่ต้องเอ็นเอียงไป ตั้งมั่นอยู่ในหลักของพุทธศาสนาของเราโดยตรง แค่ตามหลักของพุทธ มันจึงเป็นบุญอีหลีมันจึงเป็นกุศลอีหลี มันจึงเป็นกบวนผลที่เรามุ่ง มั่นมุ่งหมายว่าที่ต้องอุทิศบุญกุศลไปให้กับเปรตชนผู้ล่วงลับดับขันธ์ผู้สาญาญาณพ่อแม่ลูกหลานของ มันจึงเป็นไปได้กันบ่สั่นแล้วมันบ่ไปมันบ่ออกมันบ่เจอ มันบ่เป็นบุญบ่เป็นกุศลอิหยังก็ ประมาณ บอกกล่าว บอกบุญอีกแนวหนึ่งผู้ใดที่เอาบุญนำ บุญกุศล เรียน คือ แม่เคลื่อนที่เตาเผาศพ เคลื่อนที่อาตมาที่เขามา